于是阿梅说：
เฮียรู้ปะว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการจริงๆ แต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
姥姥说最不喜欢的就是过完春节后一天，因为
ที่ของกินน่ะเหลือเต็มตู้เย็นก็กลัวนะ ก็ต้องนั่งกินอยู่คนเดียวนะ
这些看似平淡的台词里，却表达出了最真实的情感。
ภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่ากำลังกลายเป็นกระแสสำคัญ ในหมู่คนรุ่นใหม่ของจีน ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจ และการนำเสนอความสัมพันธ์ในครอบครัวเท่านั้น แต่หนังเรื่องนี้ยังสะท้อนถึงสายใยอันลึกซึ้ง ระหว่างคนรุ่นใหม่กับผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกคิดถึงบ้าน โดยเฉพาะในช่วงเวลาพิเศษ ที่วันชาติจีนใกล้จะมาถึง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญของจีน หลายคนเชื่อว่า หนังเรื่องหลานม่าจะช่วยจุดประกายให้วัยรุ่นจีน ตัดสินใจกลับบ้าน เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวและผู้สูงอายุ เรื่องราวของหนังถ่ายทอดความสำคัญของครอบครัว ที่ทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกถึงความรัก และการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เรารัก เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้เลย หลานม่าเล่าเรื่องราวของชีวิตที่เรียบง่าย ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ระหว่างหลานกับอาม่าของเขา ที่มีทั้งความห่วงใยและการดูแลซึ่งกันและกัน หลายคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ บอกว่าไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้ เพราะมันสะท้อนถึงความผูกพัน ที่ทำให้รู้สึกอยากกลับไปหาอาม่าและครอบครัวของตัวเอง ยิ่งในสังคมปัจจุบัน ที่คนรุ่นใหม่มักจะยุ่งกับการทำงาน และใช้เวลาน้อยลงกับครอบครัว หนังเรื่องนี้เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปเยี่ยมท่าน หรือแค่การใช้เวลากับท่านให้มากขึ้น ก็ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น ในหนังเรื่องนี้ เราเห็นภาพความรักที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ที่ทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกอุ่นใจ และเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ในช่วงเวลาเทศกาลที่ทุกคนมักจะคิดถึงบ้าน หลานม่ากลายเป็นหนังที่ปลุกกระแส ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงคุณค่าของครอบครัว และทำให้หลายคนรู้สึกอยากกลับไปหาครอบครัว ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่มากขึ้น หลังจากที่ได้เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่ามาแล้ว ต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากชาวจีน หลายๆ คนได้เข้ามาคอมเมนต์และแชร์ความรู้สึกกันอย่างต่อเนื่องเลย เรามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกัน เขาบอกว่าหนังเรื่องหลานม่าเนี่ย ครอบครัวคนโตก็คิดมากเหมือนกันนะ สาเหตุที่หนังดีๆ แบบนี้ทำให้คนมีความเห็นอกเห็นใจ ตัวละครแต่ละตัวในภาพยนตร์สมจริงมากๆ สามารถดูได้ทุกวัย แล้วก็ทำให้เรารู้จักการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะ คอมเมนต์นี้ทำให้เราเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความลึกซึ้งและเข้าถึงใจคนดูจริงๆ ต่อมามีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า ฉันอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมากๆ ถึงแม้ว่าคุณยายจะไม่สบายในช่วงสุดท้ายของชีวิต รู้ไหมว่าให้ฉันดูมาเนี่ย ฉันสามารถตีความและเติมเต็มความรู้สึกของฉันได้เพียงไม่กี่วินาที เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ฉันน้ำตาไหลพราก ฉันรู้สึกว่าคิดถึงคุณยายฉันเหลือเกิน ฟังแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งตามไปด้วยเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า องค์ประกอบหลายๆ อย่างในภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าทำให้ฉันรู้สึกทนไม่ไหว ฉันรู้สึกตกหลุมรักภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ตั้งแต่วินาทีแรกเลย รู้ไหม ฉันสามารถสัมผัสได้ทุกๆรายละเอียด ความลึกซึ้ง รวมถึงความประทับใจในหนังเรื่องนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า หลังจากดูภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่า เรื่องนี้มีเนื้อเรื่องที่เรียบง่าย แต่ว่าอ่อนโยนมากๆ สำหรับฉัน จุดที่ทำให้ฉันน้ำตาไหลพรากมีเพียงไม่กี่จุดเท่านั้นนะ แต่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมา ถึงแม้ว่าหนังจะจบไปแล้ว แต่ว่ามีหลายๆ คนยังนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ ในฐานะที่ตัวฉันเองก็เป็นหลานสาวที่เติบโตในบ้าน ฉันคิดถึงคุณยายเหลือเกิน หลังจากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ระหว่างที่กลับบ้าน ฉันกำลังเดินไปตามท้องถนน ฉันอดใจไม่ได้ที่จะร้องไห้มาอีกครั้ง หลังจากนั้นฉันก็เลยรีบใส่หน้ากากอนามัย ปาดน้ำตา แล้วก็เดินไปรับลูกของฉัน อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มาก อยากจะให้หลายๆ คนได้มาดูจังเลย รู้ไหมว่าเรื่องนี้ ถ้าเกิดเอาทิชชู่ไปเพียงแค่ห่อเดียว ฉันรู้สึกว่าน่าจะไม่เพียงพอนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว แม้แต่จิตวิญญาณเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ ฉันไม่อยากจะขออะไรเลย ฉันแค่อยากจะตอบแทนทุกคนที่มีบุญคุณ ฉันรู้สึกว่าแค่เพียงได้กินข้าวร้อนๆ ได้นอนหลับสบายๆ ฉันก็รู้สึกว่าชีวิตของฉันน่าจะมีความสุขแล้ว ฉันไม่ต้องการจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตมีความทุกข์จากการได้เงินมามากๆ ฉันรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ย เป็นหนังที่มีข้อคิดดีมากจริง ๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พ่อแม่ของฉันไม่เคยขอให้ฉันทำอะไรเลย สิ่งที่พวกเขาต้องการเพียงอย่างเดียว คือแค่ให้ฉันอยู่ข้างพวกเขาเท่านั้น แต่ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าทำให้ฉันคิดได้หลายอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวชาวจีน ย่าของฉันเองก็รักหลานชายของท่านมาก แต่สุดท้ายแล้ว ย่าของฉันก็ตัดสินใจได้ ว่าจริง ๆ แล้วท่านรักหลานทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า หลานม่าเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมมาก มันสามารถดึงดูดผู้ชมได้ทั้งโรงหนังเลย รู้ไหม ฉันเคยมีประสบการณ์กับหนังที่ไม่ค่อยดีหลายเรื่อง บางเรื่องถ้าหนังไม่ดีจริง ๆ ถึงแค่กลางเรื่องคนก็เดินออกจากโรงกันเกือบหมดแล้ว แต่หนังเรื่องนี้กลับต่างออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันคิดว่าคนจีนอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากจากหนังไทยเรื่องนี้ แต่ผลลัพธ์คือหนังเรื่องนี้มีทั้งความสวยงามและความขัดแย้งในเรื่องราว และที่น่าประทับใจคือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปแล้วถึง เก้าสิบ ล้านหยวน สุดสัปดาห์นี้ฉันหวังว่าจะได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านหยวน ใครๆก็ไปดูหลานม่า เพราะว่าหนังเรื่องนี้ดีจริง ๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งเล่าประสบการณ์ที่มีความประทับใจมากว่า ฉันเห็นหลานของฉันร้องไห้ และจมูกของฉันก็เต็มไปด้วยน้ำตา ในโรงหนังนั้นทุกคนแทบจะหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย วันที่ฉันไปดูหนังเรื่องนี้ทุกคนต่างร้องไห้จนน้ำตาท่วมจอ หลังจากดูหนังเรื่องนี้ฉันก็นึกถึงช่วงเวลาที่ฉันเคยนั่งเล่นกับยาย มันทำให้ฉันคิดถึงความทรงจำที่ดีมากๆ และฉันก็หยุดร้องไห้ไม่ได้เลย คุณรู้ไหม ชีวิตของคนเรา เราไม่เคยรู้เลยว่า วันไหนจะเป็นวันที่สุดท้ายของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันมาดูหลานมารอบที่สองแล้ว และรอบนี้ฉันก็ยังร้องไห้ไม่หยุดอีกเหมือนเดิม รอบแรกที่ฉันมาดูฉันก็ร้องไห้ แม้ว่าฉันจะรู้แล้วว่าเรื่องราวจะจบยังไง แต่หนังเรื่องนี้มันสัมผัสใจฉันจริงๆ เหมือนมีอะไรเข้ามากระแทกหัวใจเลย ทำให้ฉันคิดถึงยายมากๆ และรู้สึกเสียดายเหลือเกินที่ตอนนี้ยายของฉันไม่อยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ตอนแรกฉันนั่งรถไปกับเพื่อน เราตั้งใจจะเอารถไปซ่อมที่อู่กัน หลังจากที่ซ่อมรถเสร็จ เพื่อนของฉันก็บอกว่าอยากดูหนังเรื่องรีเบิร์ธฉันก็คิดว่าเออก็น่าสนใจดีนะ แต่แล้วอยู่ดีๆ เพื่อนฉันก็เปลี่ยนใจ เขาบอกว่าอยากดูเรื่องหลานม่าแทน ฉันได้ยินแบบนั้นก็เลยตกลงทันที เพราะเคยได้ยินมาว่าเรตติ้งดีมากๆ แต่ตอนเข้าไปในโรงหนังน่ะ กลับมีคนดูน้อยมาก ฉันได้นั่งตรงกลางเลยสบายมาก เพื่อนของฉันดูหนังไปแค่ สิบห้า นาที แล้วเขาก็ร้องไห้ทันที เพราะเขาบอกว่าคิดถึงปู่มากๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ และที่สำคัญก็คือ วันนั้นเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณปู่เพื่อนฉันด้วย หลังจากที่ดูหนังเสร็จ พวกเราก็เลยไปเยี่ยมปู่ของเขาที่สุสาน ฉันรู้สึกว่านี่เป็นหนังที่ดีมากจริงๆ ทำให้ฉันคิดถึงชีวิตวัยเด็กของฉันเอง เพื่อนของฉันก็ชอบหนังเรื่องนี้มาก ฉันอยากแนะนำใครที่ยังไม่ได้ดู บอกเลยว่าเป็นหนังที่ซาบซึ้งและกินใจมากจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ในที่สุดฉันก็มีเวลาว่างมาดูหนังเรื่องนี้ บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เหมือนเปิดประสบการณ์ชีวิตที่ชุ่มฉ่ำของฉัน ทุกฉากนั้นถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างละเอียดอ่อนมากๆ ฉันน้ำตาไหลไม่หยุดเลย ตัวละครแสดงได้ดีมากจริงๆ ขอแอบบอกนิดนึง ฉันชอบบิวกินมากๆเลย อีกคอมเมนต์บอกว่า มีคนบอกว่าเป็นความเจ็บปวดมากๆที่เห็นหลานม่าร้องไห้ออกมา รู้สึกว่าตัวละครถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างสุดยอดจริงๆ อีกคนก็บอกว่า พระเอกหน้าเหมือนซูเวยโจมากๆ หล่อมากจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ฉันสงสัยจังเลยว่า หลังจากเสียงรถไฟดังขึ้น ทุกคนในโรงหนังแทบจะร้องไห้ออกมาพร้อมๆกัน เป็นหนังที่สะเทือนอารมณ์จริงๆ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็น ที่มีต่อหนังเรื่องหลานม่า ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ